สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ตอนเที่ยงนะครับ ไม่รู้ว่าใน ภาพ ในรูป ในวิดีโอนะครับจะชัดกันหรือเปล่านะครับพอดีเที่ยงตรงเลยตอนนี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะให้เพื่อนๆนะครับได้ดู อ้อยนะครับที่ หลายคนยังสงสัยแล้วก็หลายคนยังสับสนอยู่ นะครับ ก็คือเรื่องอ้อย สำลี กับอ้อยสิงคโปร์นะครับก็คืออ้อย สิงคโปร์โบราณ และก็ อ้อยสำลีนะครับ ก็ หลายๆเสียงหลายๆสายก็ยังสงสัยกันอยู่ว่า มันเป็นพันธุ์เดียวกันหรือเปล่านะครับ คือมันเป็นแบบนี้นะครับก็คือแต่ละที่เนี่ย แต่ละที่แต่ละจังหวัดนะครับ แต่ละพื้นที่อาจจะเรียกไม่เหมือนกันนะครับ คืออธิบายกันแบบนี้ นะครับ ทีนี้ในกอนี้นะครับ กอเดียวกันเนี่ยก็คือ จะเป็นคือ3สายพันธุ์ นะครับอยู่ในกอเดียวกันในนี้ผมก็ปลูกเล่นๆไว้นะครับก็ มันเป็นอ้อยโตนะครับก็คือต้นแก่ ผมก็ตัดออกไปหมดแล้วนะครับไอ้นี้เหลือหน่อมัน ที่ว่าเพิ่งขึ้นมาใหม่ นะครับ3สายพันธุ์ที่อยู่ในกอเดียวกันก็คือ นี่นะครับ นี่ยอดฮิตใน เมืองไทยเราก็คือสุพรรณบุรี50นะครับสุพรรณบุรี50เนี่ย นะครับอันนี้รู้จักกันดีไม่แน่จะดูชัดหรือเปล่านะครับเพราะผมนั่งดูตอนนี้ก็ไม่ชัดในจอ นะครับ ส่วนเนี่ยสายพันธุ์ที่2เนี่ยครับ ก็คืออ้อยสำลีนะครับหรือว่าอ้อยสิงคโปร์ปักใต้นะครับ อ้อยสำลี ส่วนนี้นะครับนี่ก็คือ เหลืองสิงคโปร์หรือว่าสิงคโปร์โบราณ นะครับนี่อยู่ในกอเดียวกัน นะครับ อ้าวไอสุพรรณบุรี50ไม่ต้องอธิบายกัน นะครับ ก็คืออธิบายเรื่องอ้อยสำลีกับเหลืองสิงคโปร์หรือสิงคโปร์โบราณกันดีกว่านะครับ นี่ก็คือนะครับ อ้อยสำลีนะครับ ซึ่งอ้อยสำลีนี้นะครับก็คือเป็นอ้อยเคี้ยว และก็คั้นน้ำด้วยเหมือนกันนะครับ อ้อยเคี้ยวคั้นน้ำได้เหมือนกัน ก็คือมันพูดยากตรงที่ว่าก็คือมันเป็นอ้อยโบราณเหมือนกันนะครับก็คือไม่แน่จะมีมาจากสมัยไหนอาจจะเป็นพระเจ้าเหาก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับก็คืออ้อยสำลีเป็นอ้อยที่ว่าชานนิ่มนะครับ ไม่แน่ว่าจะมีมาตั้งแต่สมัยไหนแต่ผมเกิดมานี่ก็คือ มีแล้วนะครับในแถวบ้านเนี่ยก็คือเขาจะปลูกไว้ข้างๆบ้านนะครับไว้ กินไว้เคี้ยวเพราะสมัยก่อนยังไม่มีเครื่องคั้น ไว้เคี้ยวแล้วก็ไว้ใส่ขันหมากไว้ ไหว้เจ้าที่เจ้าทาง หรือว่า สร้างบ้านใหม่อะไรแบบนี้นะครับก็จะใช้อ้อยพันธุ์นี้กันนะครับก็คืออ้อย สำลีนะครับ นี่คืออ้อยสำลี เราดูซ้ายมือกับขวามือนะครับ ก็คือ นี่คือสุพรรณบุรี50นะครับ นี่คืออ้อยสำลี เนี่ยมันจะคนละสีกันนะครับกาบจะคนละสีกัน อ้อยสำลีนี่ก็คือจะเขียวมากๆนะครับเขียวดูสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียวแยกออกกันได้เลยนะครับ อันนี้ก็คือแตกต่างกันอยู่แล้วระหว่างสุพรรณ50กับสำลีนะครับ และทีนี้ดู ลำนะครับ ดูลำดูตาก็จะเป็นตารีบๆเล็กๆแหลมๆนะครับตารีบๆนะครับ แล้วก็ใบนะครับรูปร่างลักษณะใบเนี่ยก็คือใบจะใหญ่ นะครับใบสีเขียวจะใหญ่แล้วก็โค้งงออยู่แบบนี้นะครับใบใหญ่ นะครับนี่เขาเรียกว่าอ้อยสำลี นะครับแถวบ้านผมเนี่ยเขาก็เรียกอ้อยสำลี บางครั้งก็เรียกอ้อยสิงคโปร์ใหญ่ นะครับก็แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ แต่นี่ก็คือเป็นอ้อยดั้งเดิมเลยที่ผมเกิดมาเนี่ยเขาก็เรียกว่าอ้อยสำลีเพราะว่ามันนิ่มมาก เปลือกบางชานนิ่มเคี้ยวสบายๆนะครับ แต่ความหวานก็น้อยไปหน่อยนะครับไอ้นี่เหมาะถ้าเหมาะสำหรับเคี้ยวจะกินอร่อยมากแต่ถ้าเราเอามาคั้นน้ำนะครับ ก็ต้องผสมกับสุพรรณ หรือถ้าไม่ผสมกับสุพรรณก็ เอาแช่เย็นแล้วก็กินเฉพาะน้ำเปล่าๆนี่จะอร่อยมากคือหอมมาก อร่อยมากนะครับแต่สมัยโบราณก็คือเราใช้เคี้ยวกันนะครับ ส่วนฝั่งนี้เนี่ยต้นนี้นะครับ มีต้นใหญ่อยู่ต้นแล้วก็นี่ลูก3ต้นนะครับอันนี้หน่อเพิ่งขึ้นมา3ต้น นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตดูให้ดีนะครับก็คือ กาบอ้อยนะครับกาบอ้อย เนี่ย มันจะคนละสีกันกับอ้อยสำลีนะครับสิงคโปร์โบราณเนี่ยครับคนละสีกัน นี่สีแบบนี้นะครับสิงคโปร์โบราณสีเขียวแบบนี้ ส่วน กาบอ้อยของเหลืองสิงคโปร์ก็จะเป็น สีแบบนี้นะครับ เนี่ยจะออก เขียวเขียวเขียวขาวขาวนะครับ จะมีแป้งสีขาว นะครับ แล้วก็ใบนะครับใบเนี่ย ของ เหลืองสิงคโปร์เนี่ยก็จะเล็กกว่าอ้อยสำลีนะครับ แล้วก็จะคนละสีกันด้วย นะครับ เนี่ยครับคือสีแบบนี้นะครับกาบอ้อยเนี่ย ดูชัดกันหรือเปล่าไม่ทราบนะครับ มันจะเป็นสีเขียวแต่ว่ามีแป้งนะครับมีแป้งออกขาวๆมันไม่เหมือนกับ สำลี เนี่ยครับสำลีเนี่ยไม่มีแป้งจะเป็นสีเขียวเลย นะครับ นี่นะครับ อันนี้กอนี้นะครับกอนี้เนี่ยอันนี้เหลืองสิงคโปร์นะครับหรือว่าสิงคโปร์โบราณ มันก็โบราณกันทั้งสองสายพันธุ์นะครับก็แยกไม่ออกไหนจะโบราณกว่า นะครับ ครับนี่ก็มีร่องนะครับ ส่วน สำลีก็มีร่องเหนือตาเหมือนกันมีทั้งสองร่องนะครับแต่ว่าสีลำ แล้วก็สีของกาบอ้อยเนี่ย อันนี้ดูชัดๆนะครับนี่กับนี่จะคนละสีกันนะครับเนี่ยออก แป้งขาวแล้วก็อันนี้ก็จะเขียวเลยจะไม่ขาว ไอ้นะครับ อันนี้รู้สึกว่า นะครับจะเป็นพันธุ์สายพันธุ์ของปากใต้นะครับถ้า อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าผมก็เกิดไม่ทันเหมือนกันเกิดมามันก็มีอยู่แล้ว นะครับเนี่ยจะให้ดูนะครับรูปภาพกว้างๆเนี่ยจะคนละสีกัน นะครับ ต้นนี้นะครับจะเป็นสิงคโปร์โบราณหรือเหลืองสิงคโปร์นะครับส่วนนี้ก็จะเป็นอ้อยสำลีเนี่ยอยู่ฝั่งนี้ นะครับ และเดี๋ยวผมให้ดูอีกกอนี้นะครับจะเป็นอ้อย สำลีล้วนๆเลยนะครับเนี่ยสำลีล้วนๆเลย เนี่ยดูนะครับ จะเขียวปัดเลย นะครับ สีกาบอ้อยเนี่ยก็จะสีเขียว ลำแรกๆอ่อนๆก็จะสีเขียวสวยนะครับแต่ว่าพอแก่นะครับ ก็จะออกลำเหลืองนะครับเป็นลำเหลืองทองเลย นะครับ ใบจะโค้งงอนะครับเนี่ยครับใบใหญ่แล้วก็โค้งงอนะครับอ้อยสำลีนะครับ นี่นะครับโค้งงอแบบนี้นะครับใบใหญ่โค้งงอ นี่คือสำลีแท้ๆนะครับส่วนภาคอื่นจะเรียกอะไรผมไม่ทราบ นะครับภาคใต้เนี่ยก็คือเรียกอ้อยสำลีเกิดมาผมก็ได้ยินว่าเขาเรียกอ้อยสำลีนะครับก็เลยเรียกกันมา จนปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนกอนี้นะครับเนี่ยครับ นี่ดูรูปร่างลักษณะใบนี่คือ สิงคโปร์โบราณหรือว่าเหลืองสิงคโปร์นะครับก็คือใบเขาจะเล็กกว่าแล้วก็ความโค้งงอเขาจะมีน้อยกว่านะครับ เนี่ยดูลำ นะครับ อันนี้สิงคโปร์โบราณหรือว่าเหลืองสิงคโปร์อันนี้คั้นน้ำอร่อยมาก นะครับคั้นน้ำโดยตรง เคี้ยวก็เคี้ยวได้ก็นิ่มเหมือนกันนะครับแต่ความนิ่มจะน้อยกว่าอ้อยสำลี นะครับคือสิงคโปร์โบราณนะครับ เนี่ยครับก็จะออก ขาวๆนะครับทุกต้นก็คือมีแป้งที่กาบ นะครับ นี่กอนี้ก็เป็นอ้อยสิงคโปร์โบราณทั้งกอนะครับอันนี้ทั้งกอ ไม่มีสำลีปน นะครับ ใบก็จะเล็กกว่านิดนึง เนี่ยนะครับ นี่คือความแตกต่างนะครับสีไม่เหมือนกันนะครับสีกาบ นะครับสีลำไม่เหมือนกัน แต่ถ้าดูคนละครั้ง เราเห็นคนละครั้งก็นึกว่าสายพันธุ์เดียวกันนะครับจริงๆแล้วก็คนละสายพันธุ์กัน นะครับ ไอเหลืองสิงคโปร์นี่ก็จะหวานกว่าสำลีนะครับ จะหวานกว่า ถ้าเราคั้นออกมานะครับ เราไม่ต้องผสมอะไรก็ได้ก็หวานถือว่าหวานหอมเลยล่ะครับ แต่ว่าเหมือนอ้อยสำลีเนี่ยถ้าจะคั้นก็ต้อง ผสมกับสุพรรณหรือว่าผสมกับอ้อยอย่างอื่นที่ว่าเขาหวานจัด พอผสมกันก็จะออกมาพอดีนะครับเหมือนสิงคโปร์โบราณแบบเนี้ยจะผสมก็ได้ไม่ผสมก็ได้รอบผมคั้นเฉพาะของเขาก็กินอร่อยแล้วไม่ต้องผสมเขาหวานแล้วนะครับอายุสัก 8-9 เดือนนะครับ10 เดือนเนี่ยก็คือหวานอยู่แล้วนะครับไม่จำเป็นต้องผสม แต่ถ้าจะผสมก็ไอ้นั้นก็เรื่อง แล้วแต่ คนละคนแต่ละคนนะครับ จะผสมก็ได้ไม่ผสมก็ได้นะครับนี่ก็คือรูปร่างลักษณะของ เหลืองสิงคโปร์หรือว่าสิงคโปร์โบราณนะครับ ก็อธิบายให้เพื่อนๆที่สงสัยกันถามกันเข้ามานะครับ ก็คือ สับสนกันพอสมควร นะครับ ส่วนใครจะคิดยังไง หรือบอกว่าพันธุ์เดียวกันอะไรยังไงก็แล้วแต่นะครับแต่นี่ผมอธิบายก็คือ ที่ภาคใต้นะครับหรือว่าที่ไร่ของผมนะครับก็ปลูกกันทั้งสองสายพันธุ์ และก็ไม่เหมือนกันคือแยกกันออกกันเลยนะครับว่าคนละสายพันธุ์กันนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับอธิบายฟังกันแค่นี้พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ